สติกเกอร์ติดกันชนรถให้ข้อมูลมากกว่าที่คุณคิด สติกเกอร์สั่งทำรูปหมาของคุณอาจจะแสดงให้โจรเห็นว่า คุณค่อนข้างชอบที่จะอยู่กลางแจ้ง และชอบที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่นอกบ้านหรือรถของคุณ หรือว่า คุณมีเงินมากพอที่จะซื้อหมาสายพันธุ์ราคาแพงมาก ถ้าคุณมีสติกเกอร์ที่บอกว่า คุณมีเด็กอยู่ในรถ อาจจะแปลได้ว่า ฉันวอกแวกได้ง่ายและยุ่งอยู่เสมอ มันง่ายมากที่จะขโมยรถของฉัน สติกเกอร์บนรถของคุณที่คุณซื้อมาจากสถานที่ท่องเที่ยว ยังแสดงให้เห็นว่าคุณอาจจะไม่อยู่ครั้งละ สองสาม เดือน หรือคุณชอบเดินทางไกลด้วย ถ้าคุณภูมิใจในกิจกรรมของครอบครัว อย่าใช้สติกเกอร์ติดกันชนเพื่อแสดงออก มันอาจจะดึงดูดคนที่ไม่พึงประสงค์ และให้ข้อมูลที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องรู้ เช่น ชื่อมหาวิทยาลัยที่คุณไป หรือสถานที่ที่คุณชอบไปตีกอล์ฟ กับอาชีพการงานของคุณด้วย โจรสันนิษฐานได้ง่ายๆว่าพวกเขาหาของมีค่าในรถของคุณได้มากแค่ไหนตามจำนวนเงินที่พวกเขาคิดว่าคุณหาได้ สติกเกอร์ที่จอดรถยังแสดงสถานที่ที่คุณทำงานหรืออาศัยอยู่ซึ่งเป็นที่ที่คุณไม่ควรแชร์กับคนแปลกหน้า ยิ่งรถของคุณตกแต่งแบบเฉพาะตัวมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเป็นที่จดจำมากขึ้นเท่านั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป แต่ถ้าคุณเคยทำให้ใครบางคนขุ่นเคืองบนท้องถนน พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะรายงานคุณต่อเจ้าหน้าที่มากขึ้นถ้าคุณมีป้ายทะเบียนที่ตกแต่งเอง สีแปลกๆบนรถของคุณ หรือมีสติกเกอร์จำนวนมาก ถ้าคุณไม่ได้ต้องการเก็บรถไว้ตลอดไป คุณควรจะพิจารณาด้วยว่ามันดูเป็นยังไงก่อนจะขายรถ สติกเกอร์ติดกันชนบนรถจำนวนมากอาจจะทำให้ไม่มีคนอยากซื้อ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าการแกะสติกเกอร์ออกนั้นยุ่งยาก เพราะมันทิ้งคราบเหนียวๆไว้มากมาย นอกจากนี้ยังทำลายชั้นสีของรถได้อีกด้วย แต่ก็มีสติกเกอร์ที่กันขโมยได้ก็คือ สติกเกอร์ที่บอกว่าคุณมีสัญญาณเตือน หรือระบบติดตามรถติดตั้งอยู่ในรถของคุณ คุณไม่ควรเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้ในรถเป็นเวลานาน แรกสุดมันดึงดูดความสนใจจากคนที่มองหาวิธีหาเงินง่ายๆ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ว่าการทิ้งโทรศัพท์หรือที่ชาร์จไว้ที่อุณหภูมิสูงมากจะสร้างความเสียหายถาวรได้ ถึงการใช้ครีมกันแดดทุกวันจะเป็นสิ่งที่น่าชมเชยจริงๆ แต่จำไว้ว่าอย่าทิ้งขวดไว้ในรถ การปล่อยให้ครีมกันแดดโดนแสงแดดจะลดประสิทธิภาพของมันได้ เนื่องจากความร้อนสูงเกินไปจะทำให้สารเคมีหยุดทำงาน ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เก็บครีมกันแดดไว้ที่อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส คุณควรเก็บแว่นตาขับรถของคุณไม่ให้โดนแสงแดดโดยตรง ตรวจสอบว่าคุณใส่มันไว้ในช่องเก็บของหรือเอาติดตัวไปด้วยเมื่อออกจากรถ ถ้าแว่นตาโดนแสงแดดโดยตรง ก็จะสร้างความเสียหายให้กับเลนส์และกรอบพลาสติกหรือโลหะได้ ทำให้ไม่พอดีและลดประสิทธิภาพการกันแสงแดด ถ้าคุณซื้อสเปรย์ฉีดผม สีสเปรย์ หรือผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย คุณอาจจะสังเกตเห็นว่ากระป๋องเหล่านี้มีคำแนะนำเกี่ยวกับอุณหภูมิในการจัดเก็บพิมพ์อยู่ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรทิ้งไว้ในรถให้มันเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงเกินไปในรถของคุณ ขวดเหล่านี้ขยายแล้วระเบิดได้อย่างรวดเร็ว นี่ยังไม่พูดถึงสิ่งที่บรรจุอยู่ซึ่งมีโอกาสติดไฟได้สูง พยายามอย่าทิ้งขวดน้ำพลาสติกไว้ในรถของคุณด้วย ถ้ามันอยู่ในที่ร้อน คุณอาจจะได้บริโภคสารอันตราย เช่น บี พี เอ ซึ่งเป็นสารประกอบเคมีที่ใช้ในการผลิตพลาสติกประเภทต่างๆ พวกมันรั่วไหลจากพลาสติกลงในน้ำได้หลังจากผ่านไประยะหนึ่ง ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่น้ำขวดมีวันหมดอายุด้วย ไม่ใช่ว่าน้ำจะหมดอายุ แต่มีระบุไว้เพื่อให้คุณรู้วันที่จะบริโภคน้ำได้อย่างปลอดภัย ซึ่งก็คือปลอดภัยจากสารเคมีในพลาสติก ยิ่งไปกว่านั้น ขวดน้ำที่ทิ้งไว้บนเบาะรถที่โดนแสงแดดส่องตรงอาจจะทำหน้าที่เป็นแว่นขยายสำหรับแสงอาทิตย์และติดไฟได้ ถ้าคุณต้องการให้แน่ใจว่าของกินของคุณกินได้อย่างปลอดภัย ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้ในอุณหภูมิที่ไม่ปลอดภัย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องซื้อของที่เน่าเสียง่าย ให้ทิ้งไว้ในอุณหภูมิที่สูงกว่า สี่ องศาไม่เกิน สอง ชั่วโมง หรือ หนึ่ง ชั่วโมงเมื่ออุณหภูมิสูงกว่า สามสิบสอง องศา และจะดีที่สุดถ้าคุณซื้อเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากนมเป็นรายการสุดท้าย ด้วยวิธีนี้คุณจะกลับบ้านได้อย่างเร็วและเก็บพวกมันไว้ในตู้เย็นได้ทัน แม้ในฤดูหนาว คุณก็ไม่ควรปล่อยเครื่องดื่มทิ้งไว้ในรถ น้ำ น้ำผลไม้ หรือน้ำอัดลมขยายตัวในภาชนะได้ถ้าเย็นจนแข็งและทำให้หกเลอะเทอะ ผมรู้ว่าการโยนเสื้อที่เปียกชื้นใส่กระเป๋าหลังออกจากห้องซาวน่าหรือสระว่ายน้ำนั้นสะดวกกว่ามาก แต่อย่าทิ้งไว้ในรถนานเกินไปก็แล้วกัน เสื้อผ้าเหล่านั้นรวบรวมเชื้อราหรือแบคทีเรียที่จะติดอยู่ในจุดเล็กๆในรถของคุณได้ง่ายๆ นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องที่ว่าคุณจะใส่มันไม่ได้อีก ให้คุณแขวนไว้ให้แห้งทันทีที่คุณกลับถึงบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เสื้อผ้าเสียหาย เฮ้ย การมีลมหายใจที่สดชื่นเป็นสิ่งที่ผมกังวลอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมอยู่บนท้องถนน แต่ผมมักจะไม่เคี้ยวหมากฝรั่งปกติ เพราะมันเหนอะหนะและเหนียวติดสิ่งของในรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทิ้งไว้ในอากาศร้อนจัด มันไม่ดีในฤดูหนาวเช่นกัน เนื่องจากมันอาจจะเย็นจนทำให้ไม่มีรส และเป็นอันตรายต่อฟันขาวๆของคุณ วิธีที่ดีที่สุดคือเลือกหมากฝรั่งแบบเม็ดถ้าคุณต้องการเก็บไว้ในรถของคุณ กระเป๋าถือของคุณเป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณไม่ควรวางทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแลในรถของคุณ คุณมักจะเก็บของมีค่าไว้ในกระเป๋าของเรา เช่น กุญแจบ้านหรือกระเป๋าเงิน เพราะงั้นทางที่ดีที่สุดคืออย่าทิ้งของมีค่าไว้ในรถเพื่อล่อขโมย ถ้าคุณต้องการทิ้งมันไว้ที่นั่น ให้ใส่ไว้ในท้ายรถ เพราะส่วนใหญ่มองไม่เห็น รถของคุณไม่ควรจะเป็นที่เก็บเอกสารสำคัญของคุณ ให้ฉีกหรือส่งโดยเร็วที่สุด ถ้ารถของคุณถูกงัด สัญญาหรือแบบฟอร์มภาษีของคุณอาจจะเปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับเกี่ยวกับชีวิตของคุณ คนส่วนใหญ่ทิ้งเอกสารโดยหงายขึ้นบนที่นั่งผู้โดยสาร ซึ่งทำให้คนขี้สงสัยอ่านเอกสารได้ง่ายขึ้น สีเทียนมีประโยชน์ในระหว่างการเดินทางที่ยาวนานเพื่อให้เด็กๆเขียนเล่น แต่การเอาออกจากรถหรือวางไว้ในกล่องสูญญากาศจะปลอดภัยกว่าเมื่อคุณถึงที่หมาย อุปกรณ์ศิลปะเหล่านี้จะละลายได้ง่ายและอาจจะทำให้ที่นั่งของคุณเปื้อนได้ วางแผนการเดินทางของคุณล่วงหน้าเสมอ ถ้าคุณต้องการซื้อต้นไม้ในบ้าน ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะไม่กลับบ้านทันที ให้ซื้อต้นไม้ที่แข็งแรง แม้แต่อุณหภูมิไม่รุนแรงที่ เจ็ดถึงสิบ องศา ก็ทำให้พืชที่บอบบางเหี่ยวแห้งได้ภายในเวลาแค่ชั่วโมงเดียว ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าใบของมันสัมผัสกับหน้าต่าง กระจกที่เย็นจัดอาจจะทำให้ใบไม้เสียหายได้ แม้ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ก็อย่าขนเอามันใส่กระโปรงหลัง หรือปล่อยให้มันโผล่ออกมานอกหน้าต่าง และถ้าข้างนอกอากาศหนาวจริงๆ ก็อย่าลืมสตาร์ทเครื่องรถของคุณเพื่ออุ่นเครื่องก่อนที่จะใส่ต้นไม้เข้าไป อย่าลืมขับรถโดยสวมรองเท้าไม่ว่าระยะทางจะสั้นแค่ไหนหรือข้างนอกจะร้อนแค่ไหน คุณอาจจะต้องเบรกอย่างกระทันหัน และการออกแรงเหยียบเบรกด้วยเท้าเปล่านั้นไม่ดีพอ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินและคุณจำเป็นจะต้องออกจากรถ คุณอาจจะเจ็บเท้าหรือเสียเวลาใส่รองเท้ากลับเข้าไปใหม่ ถ้าคุณต้องการเดินทางโดยเอาจักรยานหรือสกูตเตอร์ติดไปกับรถยนต์ คุณต้องดูแลยางลมเป็นพิเศษ ยางที่เติมอากาศต้องใช้
หากคุณเผลอล็อกประตูรถโดยลืมกุญแจรถไว้ข้างในและเปิดรถเข้าไปไม่ได้ อย่ารีบด่วนตัดสินใจ ให้นำเทปกาวแบบหนามาหนึ่งม้วน ตัดเป็นแถบยาวๆ แล้วติดในแนวตั้งลงบนกระจกหน้าต่าง จากนั้นทำซ้ำอีก ห้าหรือหก ครั้ง โดยติดเทปยาวต่อกันไปเรื่อยๆ เมื่อเสร็จแล้วให้แกะส่วนล่างของความยาวทั้งหมดบนหน้าต่างออก แล้วบิดเป็นเกลียวให้เหมือนหาง ที่คุณสามารถกำไว้ได้และปล่อยมันไว้ก่อน จากนั้นตัดเทปอีก ห้าหรือหก ชิ้น แล้วติดทับเป็นกากบาทลงไปบนเทปส่วนที่คุณติดเอาไว้แล้วเพื่อให้ยึดแน่นขึ้น เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วให้จับหางที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ และ สาม สอง หนึ่ง แล้วดึงลงมา แรงดึงนี้จะทำให้หน้าต่างเลื่อนลงมาได้เล็กน้อย แล้วคุณก็จะสามารถสอดมือระหว่างกระจกกับกรอบหน้าต่างเพื่อดันมันลงไปอีก จนกว่าคุณจะยื่นมือเข้าไปข้างในแล้วดึงกุญแจออกมาได้ ยอมรับมาเถอะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นนักจอดรถที่ดี คุณอาจจะสร้างรอยขูดขีดบนรถของคุณมาบ้างแล้ว และถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยระวัง ให้หยิบตุ๊กตาไก่ยางที่จะร้องส่งเสียงได้ เมื่อคุณบีบมันมาสัก สองสาม ตัว คำเตือน เคล็ดลับนี้อาจดูตลก แต่รถของคุณจะไม่มีรอยขูดขีดอีก โอเค นำพวกมันไปติดก่อนที่คุณจะจอดรถ โดยติดมันไว้ที่มุมด้านหน้าและด้านหลังของรถ เมื่อคุณเข้าใกล้เสาหรือกำแพง หรือรถของคนอื่นมากเกินไป เจ้าไก่พวกนี้จะส่งเสียงร้องระงมด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกมัน และถ้าคุณยังไม่ยอมหยุด พวกมันก็จะทำหน้าที่เป็นกันชนที่อ่อนนุ่มเพื่อปกป้องสีรถของคุณได้ การยกที่ปัดน้ำฝนทิ้งไว้ในฤดูหนาวจะช่วยป้องกันไม่ให้มันเกาะติดกับกระจกหน้ารถได้ คุณจึงไม่ต้องขูดมันออกและทำให้ยางเสียหาย แต่ผู้คนมีความคิดที่ขัดแย้งว่ามันอาจทำให้สปริงของขาที่ปัดน้ำฝนพังและเสี่ยงต่อการที่จะถูกขโมย แต่ข้อแรกเรื่องของสปริงนั้นไม่เป็นความจริง เพราะสปริงจะไม่สูญเสียความยืดหยุ่นง่ายๆ และข้อสอง ใครจะคอยจ้องขโมยที่ปัดน้ำฝนของคนอื่นขนาดนั้น แต่ถ้าคุณวางที่ปัดน้ำฝนไว้บนกระจกหรืออาจลืมยกมันขึ้นในคืนที่อากาศหนาวเย็น ให้เปิดแอร์ ใช่แล้ว ลมเย็นจะละลายน้ำแข็งบนกระจกเหมือนกับเครื่องทำความร้อน มันทำงานโดยหลักการลดความชื้นในอากาศ มันเป็นเทคนิคที่ดีเมื่อที่ทำความร้อนของคุณเสีย จริงๆ แล้วคุณสามารถป้องกันไม่ให้กระจกหน้ารถของคุณเย็นลงได้ตั้งแต่แรกด้วยการฉีดสารละลายที่ผสมจากน้ำส้มสายชูสามส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนลงบนกระจกทิ้งไว้ก่อนเข้านอน วิธีนี้จะช่วยคุณประหยัดเวลาในตอนเช้า ยังไงที่ปัดน้ำฝนของคุณก็จะเสียได้ แม้ว่าคุณจะพับเก็บมันไว้ตลอดทุกฤดูหนาวก็ตาม หากยางของมันหลุดออกมา และส่วนที่เป็นเหล็กขูดกระจกหน้ารถของคุณ ให้สวมมันไว้ด้วยถุงเท้ายาว มันเป็นทางแก้ปัญหาชั่วคราว แต่ก็ใช้ได้ผลจากนั้นให้หาอันใหม่มาเปลี่ยนให้เร็วที่สุด เพื่อประหยัดเวลาและลดความกังวลยามเช้าในฤดูหนาว คุณควรปกป้องประตูรถของคุณจากการถูกแช่แข็งในชั่วข้ามคืน สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะหิมะที่แทรกเข้าไปในตามซอกแล้วละลายกลายเป็นน้ำ จากนั้นก็แข็งตัวเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง เพื่อหยุดวงจรนี้ให้ฉีดสเปรย์น้ำมันทำอาหารบนชิ้นส่วนยางด้านในทั้งหมด แล้วเช็ดส่วนที่เกินออกให้สะอาดด้วยกระดาษชำระ แบตเตอรี่รถยนต์ไม่ชอบอุณหภูมิที่เย็นจัดนัก ความจริงคือการเกิดน้ำค้างมากๆ อาจเป็นอันตรายต่อแบตเตอรี่รถยนต์ของคุณได้ หากคุณไม่ได้ทำการวอร์มเครื่องก่อน เพียงแค่เปิดไฟหน้ารถไว้สักครู่ก่อนสตาร์ทเครื่อง หรือคุณยังสามารถอุ่นเครื่องด้วยการเปิดวิทยุและฟังเพลง เพื่อทำให้การรอคอยเพลิดเพลินมากขึ้น เมื่อหน้าต่างรถเป็นฝ้าจากด้านใน มันจะทำให้การขับขี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตราย แต่โชคดีที่มันฝรั่งสามารถช่วยคุณได้ แค่เพียงนำมันฝรั่งดิบที่ล้างสะอาดแล้วมาฝ่าครึ่ง จากนั้นถูมันลงบนหน้าต่างจากด้านใน มันจะทำความสะอาดและสร้างชั้นเคลือบเพื่อป้องกันการเกิดฝ้า จากนั้นปล่อยให้คราบมันฝรั่งที่เคลือบไว้แห้งโดยไม่ต้องสัมผัสมัน เคล็ดลับนี้ยังใช้ได้ผลกับประตูห้องอาบน้ำและกระจกห้องน้ำของคุณได้อีกด้วย หากรถคุณติดหล่มอยู่ในหิมะหรือโคลน คุณสามารถใช้แผ่นยางรองพื้นรถเพื่อเอาตัวรอดได้ เพียงสอดมันไว้ใต้ล้อเพื่อเพิ่มการยึดเกาะ เคล็ดลับการใช้ทรายแมวก็ได้ผลเช่นกัน แต่ใครจะพกสิ่งนี้ติดรถไว้ตลอดล่ะ อ๋อ อย่าลืมเก็บแผ่นยางของคุณกลับไปด้วยล่ะ และในกรณีที่แผ่นยางใช้ไม่ได้ผล ให้ลองปล่อยลมยางออกเล็กน้อย เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่สัมผัสของหน้ายาง และช่วยให้ยางมีแรงฉุดลากมากขึ้น แต่จำไว้ว่าคุณควรปล่อยลมออกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และทันทีที่คุณออกจากหิมะได้แล้ว คุณต้องรีบเติมลมกลับเข้าไปเหมือนเดิม หากรถของคุณติดอยู่ในโคลนหรือทรายในวันที่ฝนตกขณะเดินทางเข้าป่า คุณจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวแค่ไหน แต่ข่าวดีก็คือพลั่วและความอดทนจะช่วยให้คุณหลุดพ้นไปได้ พยายามแซะโคลนและทรายออกจากล้อให้มากที่สุด โดยใช้พลั่วหรือแม้แต่มือของคุณเอง แต่ถ้ารถของคุณยังคงไม่ขยับเขยื้อน ให้ลองเดินหน้ารถและถอยหลังสลับกันเพื่อเพิ่มแรงผลัก และปล่อยลมยางออกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส การเร่งความเร็วของรถให้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะทาง สิบหก กิโลเมตรเดือนละครั้ง ซึ่งควรทำบนทางด่วนที่เปิดโล่งบนถนนที่แห้งเท่านั้น วิธีนี้จะทำให้น้ำและก๊าซที่สะสมอยู่ในเครื่องยนต์และระบบไอเสียระเหยออกไป มันช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายเร็วขึ้นเล็กน้อย แต่ย้ำอีกครั้งว่าให้ทำเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น หากคุณหารถตัวเองไม่เจอในลานจอดรถขนาดใหญ่ อย่าลืมถ่ายภาพหรือหมายเลขแถวทันทีที่จอดรถเสร็จนอกจากนี้ยังมีแอป จี พี เอส ที่ช่วยให้คุณค้นหารถของคุณได้ในลานจอดรถกว้างๆและพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่ถ้าคุณไม่ได้ถ่ายรูปหรือตัดสินใจที่จะไม่ดาวน์โหลดแอปนั้น คุณสามารถค้นหารถของคุณได้โดยใช้กุญแจรีโมท แต่สัญญาณส่งไปไม่ถึงใช่ไหม ให้ลองยกมันขึ้นมาใกล้ศีรษะคุณ ของเหลวในศีรษะจะช่วยเพิ่มการนำไฟฟ้าของสัญญาณหลัก อาจฟังดูแปลกๆ แต่มันได้ผลจริงนะ แท่งโลหะที่พนักพิงศีรษะของคุณไม่ได้มีไว้สำหรับปรับความสูงเท่านั้น คุณยังสามารถใช้มันเพื่อทุบกระจกรถในกรณีฉุกเฉินได้อีกด้วย วิธีที่ได้ผลดีกว่าคือการสอดมันเข้าไปในช่องว่างที่ด้านล่างของหน้าต่าง แล้วดึงเข้าหาตัว กระจกก็จะแตกออก หากคุณไม่มีที่วางโทรศัพท์ในรถ หรืออันที่คุณมีอาจจะหลุดออกมา คุณสามารถใช้หนังยางรัดผ่านช่องแอร์ได้ โดยสอดหนังยางเข้าไปทางด้านบนของช่องระบายอากาศ แล้วดึงกลับออกมาจากทางด้านล่าง จากนั้นใส่โทรศัพท์ของคุณลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยเวลาที่คุณลงจากรถ เสื้อผ้าของคุณมักจะเลื่อนไปโดนผ้าของเบาะที่นั่ง ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่มันคงไม่เล็กแน่ ถ้าคุณกำลังอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน เพราะขณะที่คุณจับหัวจ่ายโลหะ มันอาจเกิดประกายไฟขึ้นได้ เหมือนที่คุณบังเอิญทำให้ใครบางคนสะดุ้งได้ใช่ไหม แทนที่จะหัวเราะคิกคักและดูว่าคุณจะสามารถทำมันเกิดขึ้นได้อีกครั้งหรือเปล่า ประกายไฟเล็กๆนั้นสามารถจุดไฟจากไอระเหยของน้ำมันเหล่านั้นได้ ดังนั้นหากต้องการลดประจุไฟฟ้าใดๆออกจากตัวคุณ ให้แตะส่วนที่เป็นโลหะของรถก่อนจะเอื้อมไปจับหัวจ่ายน้ำมัน พอพูดถึงปั๊มน้ำมัน เมื่อคุณมาถึงที่เติมน้ำมัน คุณอาจใช้เวลาหลายนาทีในการค้นหาและพบว่าถังน้ำมันอยู่อีกด้านหนึ่งของรถต่างหาก โชคดีที่ต่อไปนี้คุณไม่ต้องเล่นเกมทายปัญหานี้อีกต่อไป เพราะมีลูกศรเล็กๆอยู่ข้างไอคอนเชื้อเพลิงบนแผงหน้าปัดรถ เพื่อบอกคุณว่าถังน้ำมันอยู่ด้านไหนกันแน่ วิธีนี้ช่วยฉันได้หลายครั้งเลยล่ะ น้ำยาล้างจานอาจเป็นตัวเลือกที่ดีและประหยัดในการทำความสะอาดกระจกรถยนต์และกระจกหน้ารถของคุณ มันจะช่วยคุณกำจัดทุกอย่างตั้งแต่ลายนิ้วมือไปจนถึงคราบน้ำลายของสุนัข เพียงหยิบผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆมา แล้วหยดน้ำยาล้างจานลงไป แล้วเริ่มทำความสะอาด ที่ปั๊มท่อยังมีประโยชน์มากนอกห้องครัวและห้องน้ำอีกด้วย ตัวอย่างเช่น คุณสามารถใช้มันเพื่อซ่อมแซมรอยบุบขนาดเล็กและขนาดกลางบนตัวถังรถได้ เพียงแค่ทำให้รอยบุบและตัวปั๊มเปียก และใช้มันเหมือนตอนจัดการกับท่อระบายน้ำที่อุดตัน ดันและดึงจนกระทั่งรอยบุบเด้งคืนมา สิ่งหนึ่งที่ทำให้โค้กเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมและมีราคาถูกในการขจัดคราบสกปรกและสนิมจากโลหะและอัลลอยก็คือ มันถูกอัดลมเข้าไปและอุดมไปด้วยกรดฟอสฟอริก แค่สองอย่างนี้เอง เพียงฉีดโค้กลงบนพื้นผิวที่เป็นสนิม แล้วใช้แปรงหรือแปรงสีฟันขัด ถ้าเป็นพื้นที่ขนาดเล็กเพื่อให้คราบแตกออก ทาและขัดซ้ำตามความจำเป็น และอย่าลืมทำความสะอาดบริเวณที่ขัดเสร็จแล้วด้วยน้ำ ยิ่งรถของคุณหนักมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเปลืองน้ำมันมากขึ้นเท่านั้น เครื่องยนต์ต้องเผาผลาญมากขึ้นเพื่อให้รถเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นถ้าคุณเก็บเก้าอี้ปิกนิกไว้สองตัว ดัมเบล ไม้กอล์ฟ และกระเป๋าเสื้อผ้าที่คุณอยากบริจาคเมื่อหลายเดือนก่อนไว้ท้ายรถ ก็ถึงเวลาที่คุณควรจะจัดแจงมันให้ดีแล้วล่ะ คุณพยายามจอดรถตรงกึ่งกลางระหว่างเส้นแบ่งบนลานจอดหรือเปล่า ฉันมีเรื่องมาบอกคุณล่ะ คุณควรเลือกที่ริมเส้นดีกว่า อย่างแรกเลย การเข้าไปตรงกลางในจุดที่จอดนั้นทำได้ยาก และคุณจะสูญเสียเนื้อที่ สองถึงสาม นิ้วทางด้านซ้ายหรือขวาไป สมมติว่าคุณจอดรถชิดไปทางด้านซ้าย และมีคนทางซ้ายของคุณจอดรถชิดมาทางด้านขวา ตอนนี้รถของพวกคุณก็จะชิดกันมากเกินไป และเป็นไปได้ว่าคุณจะไม่สามารถลงจากรถทางฝั่งของคนขับได้ หากคุณจอดชิดตามแนวเส้นแบ่งด้านซ้าย คุณจะรู้ว่ารถของคุณเข้ากับตำแหน่งที่คุณต้องการได้อย่างไร และรถทางข้างๆด้านซ้ายของคุณก็จะต้องการทำแบบเดียวกัน เพื่อให้มีพื้นที่พอทางด้านขวา เพื่อเปิดประตูผู้โดยสาร ด้วยวิธีนี้ คุณทั้งคู่จะมีที่ว่างพอที่จะลงจากรถได้โดยไม่มีปัญหา และถ้าทุกคนในที่จอดรถทำแบบเดียวกัน พวกเขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องระยะห่างเลย ลานจอดรถมักมีขนาดกว้างใหญ่มาก ดังนั้นการหาตำแหน่งของรถตอนขากลับอาจกลายเป็นเรื่องที่ท้าทาย วิธีแม่นยำคือการระบุตำแหน่งรถเพื่อให้โทรศัพท์จดจำมันไว้ แทนการจำโดยใช้สมอง สิ่งที่คุณต้องทำคือปักหมุดตำแหน่งบนแผนที่ และให้แอป จี พี เอส นำทางคุณกลับไปที่รถ เคยเปิดประตูรถของคุณแล้วจ๊ะเอ๋เข้ากับคนที่ปั่นจักรยานมาด้วยความเร็วหรือเปล่า โชคดีที่คุณปิดประตูได้ทันก่อนเกิดอุบัติเหตุขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ให้ฝึกเทคนิคการเปิดประตูแบบดัช หากคุณอยู่ในประเทศที่ขับชิดขวา ประตูคนขับจะอยู่ทางซ้าย มันจึงง่ายที่จะใช้มือซ้ายเปิดประตู ดังนั้นให้พยายามใช้มือขวาเปิดแทน เมื่อเกิดการเอื้อมมือแบบนี้ สายตาคุณจะมองเห็นกระจกมองหลังโดยอัตโนมัติ และจะไม่พลาดหากมีคนปั่นจักรยานมาทางคุณ หากคุณอยู่ในที่นั่งผู้โดยสารให้ทำตรงกันข้ามและใช้มือซ้ายเปิดประตู มันอาจต้องใช้เวลาในการทำความคุ้นเคย แต่วิธีง่ายๆอย่างหนึ่งคือการจำสโลแกนที่ว่า จับ เอี้ยวตัว มอง เปิด ปุ่มหมุนเวียนอากาศในรถอาจไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมีประโยชน์มาก เวลาคุณติดอยู่ในการจราจรท่ามกลางไอเสีย ระบบหมุนเวียนอากาศภายในรถของคุณจะปิดกั้นอากาศจากภายนอก ในช่วงฤดูร้อนมันจะทำเพื่อให้อากาศภายในเย็นและสดชื่นขึ้นได้ด้วย ปัจจุบันนี้สัญญาณการขโมยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก รถยนต์รุ่นใหม่ส่วนใหญ่มักจะมีระบบป้องกันการโจรกรรมรถติดตั้งไว้ในตัว ซึ่งระบบจะล็อกทุกอย่างในรถของคุณอย่างมีประสิทธิภาพหากคุณใช้งานมัน แต่การเก็บมันไว้แยกจากกุญแจรถก็เป็นเรื่องที่สะดวกเช่นกัน ในกรณีที่รถคุณถูกขโมย ถูกไล่ออกจากรถ หรือถ้าคุณลืมกุญแจไว้ในรถไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม คุณอาจพกโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลา แต่ในขณะขับรถมันอาจรบกวนสมาธิคุณได้ ดังนั้นทำไมถึงไม่เก็บมันไว้ในช่องเก็บของเพื่อจดจ่อกับถนนข้างหน้าล่ะ มันมีอยู่สองเหตุผลคือเรื่องความร้อนและความเย็น หากคุณวางโทรศัพท์ให้พ้นสายตา คุณอาจลืมมันไว้ในรถเมื่อคุณออกไปข้างนอก และรถยนต์มักจะร้อนจัดหรือเย็นจัดเร็วมาก ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศภายนอกในตอนนั้น หากอากาศร้อน อุณหภูมิภายในรถจะสูงได้ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส และจะสูงขึ้นได้ภายในไม่ถึงชั่วโมง โทรศัพท์ไม่ชอบโดนความร้อนสูง ดังนั้นเพื่อนซี้ของคุณที่ถูกลืมไว้ในช่องเก็บของอาจละลายได้อย่างแน่นอน แบตเตอรี่อาจจะรั่วไหล และคุณก็จะสูญเสียมันไปตลอดกาล หากเป็นช่วงฤดูหนาวที่อากาศเย็นจัด รถของคุณจะเย็นลงมากได้ในเวลาไม่นานเช่นกัน และเดาได้ไม่ยากเลยว่าโทรศัพท์ของคุณก็จะไม่ปลื้มกับสิ่งนี้ หลังจากที่มันต้องอยู่ในที่เย็นจัดเป็นเวลานาน หน้าจออาจเกิดปัญหา อายุการใช้งานแบตเตอรี่อาจสั้นลง และเครื่องอาจจะดับไปเอง แต่ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ความหนาวเย็นอาจทำให้หน้าจอแตกได้ เฮ้ ทางที่ดีคุณควรพกโทรศัพท์ติดตัวไปด้วยระหว่างทางดีกว่านะ ทุกคนรู้ดีว่ามันมีที่จับเหนือประตูแต่ละบานในรถยนต์ทุกคัน มันมีประโยชน์เมื่อคุณต้องการยึดจับบางอย่างไว้ เผื่อในกรณีที่รถวิ่งมาด้วยความเร็วสูง หรือบนถนนที่คดเคี้ยวเกินไป คุณอาจเคยเห็นบางคนใช้มันแขวนน้ำหอมปรับอากาศหรือเสื้อผ้าต่างๆ แต่บางทีคุณอาจไม่รู้ว่าจุดประสงค์ดั้งเดิมของที่จับเหล่านี้คือ มันช่วยให้คุณเข้าและออกจากรถได้สะดวก โดยเฉพาะกับรถที่มีขนาดใหญ่ ว่าไหม ในรถตู้ขนาดเล็กส่วนใหญ่และรถ เอส ยู วี แบบ crossover บางรุ่น คุณสามารถดึงกระจกนูนจากช่องพิเศษที่อยู่ด้านหน้ากระจกมองหลังของคุณได้ แต่ทำไมคุณถึงต้องใช้กระจกบานที่สองเหนือศีรษะของคุณนะหรอ มันช่วยให้คุณคอยจับตาดูเด็กๆ สัตว์เลี้ยง หรือผู้โดยสารที่เบาะหลังได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนนานเกินความจำเป็น ส่วนเคล็ดลับนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขึ้นอยู่กับรถของคุณ นั่นคือการหาดูว่ามันมีพื้นที่จัดเก็บเหล่านี้ในรถของคุณหรือเปล่า มันอาจเป็นช่องแบบยื่นออกมาได้เล็กๆ ใกล้กระจกมองหลัง ซึ่งเหมาะสำหรับเก็บโทรศัพท์มือถือหรือแว่นกันแดด รถบางคันก็มีช่องลับหลังแผงควบคุมสภาพอากาศ คุณยังสามารถลองดูที่ใต้เบาะผู้โดยสารหรือด้านหลังของแถวหน้า หากคุณมีรถแบบ crossover มันอาจจะมีถังขยะแบบถอดออกได้อยู่ คุณสามารถทิ้งสิ่งที่คุณต้องการไว้ในนั้นได้ เช่นรองเท้าที่สกปรก แล้วค่อยเอามันออกมาทำความสะอาดในภายหลัง คุณเคยสังเกตว่ามีสัญลักษณ์รูปเกล็ดหิมะเล็กๆสว่างขึ้นมาบนหน้าปัดรถของคุณหรือเปล่า มันคือคำเตือนของการก่อตัวเป็นน้ำแข็ง และมันจะสว่างขึ้นโดยอัตโนมัติเพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าอุณหภูมิภายนอกลดลงมาก จนถนนอาจกลายเป็นน้ำแข็งได้ เมื่อเกล็ดหิมะเป็นสีเหลือง อุณหภูมิจะเข้าใกล้จุดเยือกแข็งประมาณ สี่ องศาเซลเซียส เมื่อเป็นสีแดง อุณหภูมิจะอยู่ที่หรือต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ศูนย์ องศาเซลเซียส อย่าสับสนระหว่างรูปเกล็ดหิมะนี้กับสัญลักษณ์โหมดฤดูหนาวที่ปกติแล้วจะดูเหมือนเกล็ดหิมะหรือตัว ดับเบิลยู ตัวนี้เปิดและปิดได้เมื่อคุณกดปุ่มเพื่อให้รถของคุณเคลื่อนที่ในเกียร์ สอง หรือ สาม เพื่อช่วยป้องกันยางของคุณไม่ให้หมุนและลื่นไถลเมื่อคุณต้องขับไปบนถนนที่เป็นน้ำแข็ง หากคุณเคยพลาดเติมน้ำมันผิดประเภทเข้าไปในรถของคุณ ไม่ว่าจะด้วยความอยากลองหรือเหตุผลใดก็ตาม และฉันหมายถึงการเติมน้ำมันดีเซลในรถที่ขับเคลื่อนด้วยแก๊สหรือน้ำมันชนิดอื่นๆ คุณคงรู้ว่ามันไม่ดีแน่ๆ รถยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซลไม่สามารถใช้น้ำมันเบนซินได้ และรถที่ขับเคลื่อนด้วยแก๊สก็ใช้น้ำมันดีเซลไม่ได้ หากคุณเติมน้ำมันผิดประเภทลงในถัง รถของคุณอาจจะวิ่งต่อไปได้อีกหน่อยจนกว่าน้ำมันแบบเดิมที่เหลืออยู่หมดลง และจากนั้นรถจะหยุดทำงานทันที ระบบการทำงานภายในของรถจะไม่รองรับเชื้อเพลิงที่ไม่ถูกประเภท และที่แย่ที่สุดคือเครื่องยนต์อาจเสียหายได้ ดังนั้นควรใช้เชื้อเพลิงที่ถูกต้องสำหรับรถคุณดีกว่า คุณอาจไม่รู้เรื่องนี้ แต่การจดจ่ออยู่กับท้องถนนเป็นเวลานานอาจทำให้สมองของคุณเหนื่อยล้าและเผลอหลับไปได้โดยไม่รู้ตัว มันเรียกว่าภาวะหลับใน และมันอาจทำให้เกิดการชนกันบนถนนที่พลุกพล่านได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณขับรถติดต่อกันเกิน สอง ชั่วโมงแล้ว วิธีที่ดีที่สุดคือการจอดพักแล้วออกมาข้างนอกรถ เพื่อเหยียดแข้งเหยียดขาและสูดอากาศบริสุทธิ์ประมาณ สิบ นาที นี้เป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องขับรถในเวลากลางคืน ทั้งความมืดและเสียงที่ดังจำเจของเครื่องยนต์อาจทำให้คุณง่วงนอนได้อย่างรวดเร็วดังนั้นคุณจึงควรผ่อนคลายและทำให้สมองของคุณสดชื่นขึ้นเป็นระยะระยะ เมื่อคุณเดินทางบนทางหลวงหรือถนนในชนบท มันอาจมีก้อนกรวดเล็กๆกระเด็นเข้าหารถคุณ แม้มันอาจไม่ได้มีอันตรายอะไร และอาจไม่สังเกตเห็นความเสียหายด้วยซ้ำ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ คุณจะเห็นรอยขีดข่วนเล็กๆที่ไฟหน้าได้ และหากคุณวางแผนที่จะขับรถอยู่บนถนนเป็นเวลานาน และเกิดฝนตกระหว่างทาง ไฟหน้าของคุณอาจเกิดฝ้าเนื่องจากความเสียหายนั้นได้ พวกมันจึงควรได้รับการซ่อมแซม แต่ในระหว่างนี้ให้ใช้เทปใสมาติดไว้ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้ความชื้นแทรกเข้าไประหว่างรอยร้าวและไฟหน้าทำให้ไม่เกิดฝ้า คุณคงเห็นด้วยว่าไม่มีใครสามารถทนต่อเสียงเอี๊ยดบาดหูของเบรกรถยนต์ได้ แต่คนส่วนใหญ่มักตกใจและรีบไปหาช่างเพื่อเอารถไปซ่อม แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือสาเหตุที่มักเป็นไปได้มากที่สุดของเสียงที่น่ากลัวนี้ มันคือสนิมที่ผ้าเบรก โชคดีที่สนิมนี้สามารถขจัดออกไปได้ง่ายๆ โดยการแปรงขูดหรือเป่าออก บางคนสามารถทำตามเองได้ หลังจากได้ดูวิดีโอสาธิตใน YouTube อู่ซ่อมรถส่วนใหญ่มักจะยินดีที่จะจัดการเรื่องนี้ให้คุณ โดยแลกกับค่าตอบแทนนิดๆหน่อยๆ